สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เจอกับฟ้าอีกแล้วเนาะ คลิปนี้ฟ้ามากับคลิปกระเป๋า แต่ว่าไม่ได้มาแค่มาเปิดกรุกระเป๋าให้ดูธรรมดานะ จะเป็นการมาบอกโปรโมชั่นดีๆด้วย แต่ว่าขอออกตัวไว้ตรงนี้ก่อนว่าสิ่งที่ฟ้าจะบอกต่อไปนี้นะคะ ในคลิปนี้เนี่ยฟ้าไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับทางร้านเนาะ แต่ว่าฟ้าซื้อเพราะว่าความชอบส่วนตัวแล้วก็ใจรักในการสะสมกระเป๋าจริงๆนะคะ คือฟ้าเป็นคนที่ชอบสะสมกระเป๋านะคะเอ่อคือสะสมได้ทุกระดับราคา คือถ้าแบบถ้าสวยคือพูดเลยนะคะ เป็นเป็นเป็นผู้หญิงประเภทนี้นะคะ คือเจออะไรถ้าชอบก็ซื้อไว้ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะเอ่อคลิปนี้ฟ้าจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆจากร้าน Baby Bee Handbag นะคะ ก็คือเป็นร้านกระเป๋าใน Instagram นะคะ แล้วก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็มี ไลน์ แอดเนาะ ซึ่งมีโปรโมชั่นดีๆมาก แต่ว่าที่ฟ้าจะเอามาบอกในวันนี้เนี่ยเอ่อเป็นโปรโมชั่นที่จัดอยู่ที่หน้าบูธนะคะ ส่วนออนไลน์ด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องไปสอบถามทางร้านเขาอีกทีเนาะ ก็คือลองทักไปสอบถามละกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีบูธอยู่ที่ The Mall งามวงวานนะคะ บูธเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมนะคะ แล้วก็จะมียาวไปจนถึงวันที่สิบสองกรกฎาคม ซึ่งวันนี้ที่ฟ้าอัดคลิปเนี่ย วันนี้เป็นวันที่หกกรกฎาคมนะคะ ก็คือครึ่งทางแล้วแหละ แต่ว่าคือช่วงนี้ได้มาจากร้านเขาหลายใบไง ก็เลยแบบว่าอยากจะมาอัดคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ทุกใบไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ควักเงินซื้อเองทุกบาททุกสตางค์จริงๆนะคะ เริ่มกันที่ใบแรก แต่ว่าใบนี้ฟ้าไม่ได้ไม่ได้ได้มาตอนที่โปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ คือได้มาในตอนที่ราคาเต็มนะคะ ได้มาเพราะความอยากได้แล้วก็คือสวยอะต้องบอกคำนี้ <laughs> นะคะ ตัวนี้เป็น Balenciaga นะคะ เป็นแฟชั่นนะคะ ไม่มีการปั๊มโลโก้ให้ดูเป็นของก๊อปหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นงานหนังแท้นะคะ งานแฟชั่นแล้วก็คุณภาพดีมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำ ไซส์ small อะไหล่ทองนะคะ ก็จะมีสายยาว แต่ว่าสายยาวก็อยู่ในนี้เนาะ ฟ้าจับยัดเข้าไปข้างใน คืออันนี้เห็นอย่างนี้เนี่ย คือข้างในจุมากนะ คือข้างในสามารถใส่เอ่อใส่สมุดอะใส่สมุดโน้ตได้เลยนะคะ ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาว คือที่ฟ้าเคยใส่นะ ใส่กระเป๋าเครื่องสำอาง กระเป๋าตังค์ใบยาว เอ่อ กระเป๋าเศษเหรียญ แว่นกันแดด โทรศัพท์สองเครื่อง คือใส่ได้หมดจริงๆนะคะ ใบนี้ คือน้ำหนักกระเป๋ามันเบา สิ่งที่ชอบมากที่สุดคือเบา แล้วก็พอใส่ของไปปุ๊บมันทำให้ไม่หนัก ส่วนปอมเห็นเด่นๆอันนี้นะคะ ก็ฟ้าก็ไปหามาใส่เนาะ เนื่องจากว่าเป็นสีดำสนิท แล้วก็อะไรสีทอง พอใส่ปอมสีเหลืองดูเด่นมากเลย เห็นไหมนี่น่ารักนะคะ ราคาใบนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ ต้องรีบๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าของจะหมดแล้วหรือยัง เพราะว่ารุ่นนี้ขายดีจริงๆนะคะ อันนี้เนี่ย จัดอยู่ในโปรโมชั่นที่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน แต่ย้ำนะว่าฟ้าไม่ได้ได้มาตอนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบาดเจ็บไปเล็กน้อยนะคะ ใบที่สองที่ได้มานะคะ ก็คือใบนี้ นะคะ ใบนี้นะคะ ใบนี้เป็น Balenciaga Mini สีโอรสนะคะ ก็คือฟ้ามีสีดำแล้วใช่ไหม แล้วก็ฟ้าซื้ออ่ากระเป๋าจากร้านคุณอายเนี่ย เจ้าของร้านชื่อคุณอายนะคะ ก็คือหลายใบมาก แต่ว่า อ่าตอนแรกที่ไปเจอเนี่ยก็คือลังเลว่าจะเอาเทาดี เอากลมดีหรือเอาโอรสดีนะคะ ปรากฏว่า ที่ร้านคุณอายเนี่ยก็แนะนำว่าให้เอาสีนี้ดีกว่านะคะ เนื่องจากน่ารักเข้ากับหน้าตาหวานฟุ้งฟิ้งไหมไม่เลย <laughs> นะคะ ก็เป็นสีที่แบบน่ารักมากเห็นไหมนี่สีนี้แล้วก็ข้างในจุนะ ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้ด้วย เพราะว่าฟ้าทดลองใส่ไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ยังมีช่องสำหรับใส่ของได้อีกก็น่ารักนะคะ อันนี้ราคาใบ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นรู้สึกขนาดจะประมาณ ยี่สิบสาม ซีเอ็ม นะคะ ใบที่ฟ้าจับคู่เป็นของแถมมากับใบนี้นะคะ ก็คือใบนี้ อ้าวหาย <laughs> ขอหาก่อนกระเป๋าหายนะคะ ใบนี้นั่นเองนะคะ ใบนี้เป็น เอ่อ มอยเนตไหมถ้าอ่านไม่ผิดนะคะ เป็นแบบมอยเนตแฟชั่นน่ารักนะคะ ก็ถืออย่างนี้ แล้วก็เวลากดก็กดอย่างนี้ แป๊กอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบเปิดออกมานะคะ แป๊กอย่างนี้ กดตรงกระดุมตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็จะดึงออกมา อ้าว ฟ้าเผลอไปล็อกมันหรือไงเนี่ย ฟ้าถึงแกะไม่ออก นะคะ ก็จะเปิดอย่างเงี้ยแหละ เอาเอาเอาเป็นว่าเปิดอย่างเงี้ยแหละ อยู่ดีๆก็เปิดไม่ออกขึ้นมาซะงั้นนะคะ คือจริงๆเราไม่ได้กระเป๋าไม่ได้เป็นอะไรหรอก คือฟ้าแบบบางทีแบบ คือก่อนหน้านี้ฟ้าไปใช้กุญแจล็อกไง ไม่รู้ว่ามันหมุนล็อกอะไรไว้หรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็เป็นสายนะคะ แล้วก็จะมีกุญแจนะคะ กุญแจให้นะคะ เอาไว้ไขตรงนี้นะคะ น่ารัก อันนี้ใส่กระเป๋าตังใบยาวไม่ได้ อาจจะใส่ได้ใบสั้นนะคะ แล้วก็อาจจะใส่โทรศัพท์ใส่แบบแป้งได้ตลับหนึ่งลิปสติกอะไรอย่างงี้ ก็คือเอาไว้ถือแบบวันสวยๆอ่ะ น่ารักน่ารักเก๋ๆใบเล็ก รุ่นนี้มีสีเทา สีแดง แล้วก็สีดำ แต่ว่าฟ้าเลือกสีดำมาเพราะว่า มีความรู้สึกว่าชอบอะสวยกว่าประมาณนั้นเนาะ ต่อมาใบนี้ ใบนี้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็น ซี ซี แฟชั่นนะคะ เป็นหนังคาเวียร์ เห็นหนังไหม สวยมาก เงามาก ข้างในก็จุมากนะคะ ข้างในเป็นสีนี้ สีแดงเข้มนะคะ จุมาก เป็นไซส์ สิบ นิ้วนะคะ อันนี้ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ คือ หลายๆคนคงเคยเห็นแล้วก็ชื่นชอบนะคะ ก็น่ารักดีสวยงาม ใบที่ฟ้าเลือกมาเป็นของแถมได้แก่ใบนี้ คือใบนี้บอกได้เลยว่าวันที่ไปดูวันแรก คือใจอยากได้ใบนี้ <laughs> นะ คือใจอยากได้ใบนี้มาก ไปจับเพราะว่าเคยเห็นแบบมีรีวิวใน Instagram ในอะไรแล้วมีความรู้สึกแบบโอ้ยใบนี้สวยอะเป็น Fendi ที่แบบสวยมาก คือฟ้าก่อนหน้านี้ฟ้ามี Fendi ที่เป็นหมุดใช่ไหม แล้วก็คืออันเนี้ยมันเป็น Fendi ที่แบบอย่างเงี้ยเก๋ มีความเก๋ แล้วก็มีความเก๋ตรงสาย คือสายก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เห็นไหม คือแบบเก๋มาก คืออยากได้ แล้วพอคือเข้าไปเข้าไปจับใบนี้ ปรากฏว่าคุณอายมาบอกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แต่ต้องไปซื้อใบอื่นแล้วมาแถมใบนี้ ซึ่ง คนอย่างฟ้าก็ไม่พลาดค่ะ รีบกระโจนซื้อทันทีนะคะ ก็เลยกลายเป็นได้ใบนี้มานะคะ วันนั้นคือจำได้ว่าหยิบของแถมก่อนที่จะได้ใบจริงอะนึกออกไหมคือแบบอันนี้เป็นของแถมใช่ปะก็คือหยิบมาอยู่อย่างนั้นอะแล้วก็ยังเลือกใบจริงไม่ได้ว่าแบบจะซื้ออะไรดีใบไหนดีนะคะผลสุดท้ายก็ได้ใบนี้มานะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้แถมใบนี้มาหนังแท้คุ้มมากๆนะคะ อันนี้เป็นไซส์มินิเนาะไซส์เล็กไซส์เล็กนี่น่ารักนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหมวันนั้นถือไปเลยด้วยแต่ยังไม่ได้แกะเลย <laughs> เป็นแบบบะเหอบะเหออะไรอย่างงี้นะคะ ใบต่อมาที่ฟ้าได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเอ่อ ใบที่เขาเรียกว่าอะไรอะใบที่หกละกัน ใบที่ห้าที่หกที่ได้มานะคะ ในหนึ่งแถมหนึ่งก็คือใบนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเคลลี่ไซส์ยี่สิบแปดนะคะ คือก่อนหน้านี้ฟ้ามีไซส์ยี่สิบห้าใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ฟ้าก็แบบเออเห็นไซส์ยี่สิบแปดแล้วมันสวยอะแล้วแบบคือชอบอะไม่รู้สีสีดำอะไรทองแล้วสายเขาไม่ได้ยาวเกิน คือคือคือของบางร้านเนี่ยสายเขาอาจจะยาวกว่านี้ ซึ่งฟ้าเป็นคน ตัวเตี้ย <laughs> คือแบบอันนี้ไม่อ้อมค้อมเลยนะ คือตัวเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ได้สูงมาก คือสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าๆไม่ถึงร้อยห้าสิบห้านะคะร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นคือเวลาสะพายเนี่ยมันก็จะยาวเกินใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ยาวเกินนะ ก็น่ารักอะไรสีทอง จุมากที่ฟ้าเลือกใส่ยี่สิบแปดเพราะว่ามีความรู้สึกว่า ใส่ยี่สิบห้าก็ใส่ได้เยอะแล้วนะ แต่คือแบบอยากได้ยี่สิบแปดสักใบหนึ่งเพราะว่าเวลาถือแบบคล้องแขนไปทำงานแบบเก๋ๆสวยๆ ใส่แบบได้จุมากจริงๆนะคะ แล้วก็ใบนี้หนังนิ่ม เห็นไหม ยังมีแว่นตาอยู่เลย <laughs> แว่นกันแดดนะคะ แล้วก็ยังมีสายชาร์จ แล้วก็กระเป๋ากุญแจ อันนี้คือเป็นเศษเป็นซากที่แบบว่า ใส่อยู่นะคะ เนื่องจากว่าวันช่วงช่วงวันหยุดก็จะแบบไปไปไปสะพายใบอื่นไง คือฟ้าเปลี่ยนกระเป๋าแทบทุกวันนะคะ ขยันขยันนะคะ ก็คือใบนี้ได้มา ใบนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็ได้มา สองพันเจ็ดร้อย หรือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวจำราคาเขาผิด เดี๋ยวจะบอกราคาผิด อันนี้ อันนี้เดี๋ยวไปสอบถามทางร้านอีกทีเนาะ ฟ้าจำไม่ได้ว่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หรือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ยแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นไซส์ยี่สิบแปดนะคะ นี่ก็มาพร้อมอุปกรณ์จัดเต็มนะคะ มีเอ่อตัวห้อยแล้วก็หูพันผ้าพันมาด้วยนะคะ อะไรทองสวยงาม ใบที่ฟ้าแถมมาได้เป็นของแถม คือใบนี้ต้องบอกว่าทางร้านบริการดีมากนะคะ คือว่าวันที่เลือกของแถมคือ คือ คือฟ้าซื้อแบบสามวันติดอะเนาะ ก็ไม่รู้จะเลือกอะไร ก็บอกตรงๆเลยคือ ไม่รู้จะเลือกอะไรแล้วอะแล้วแบบคือเหมือนประมาณว่าแบบที่เอามาแถมตรงนี้คือไม่ได้ยังไม่ได้มีสิ่งที่เราแบบอยากได้มากนะ ก็ปรากฏว่าทางร้านก็แนะนำมาว่ามีแถม Fendi ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็น Fendi ตัวตา ซึ่งฟ้าก็ยินดีค่ะนะคะ ก็ส่งตามมาให้ถึงที่บ้านเลย น่ารักมากนะคะ ส่งมาให้ฟรีนะคะ อี เอ็ม เอส วันเดียวถึงเลยนะคะ คือฟ้าซื้อวันนี้นะคะ แต่ไม่ได้เอาของแถมมา แล้วก็กลับมาอีกวันหนึ่งคุณอายก็ให้อ่า คนที่บ้านส่งมาให้เลยนะคะ ก็น่ารักมากนะคะ ตัวนี้เป็น Fendi Fendi อีกแล้ว ฟ้าชอบนะคะ อันนี้เป็นใบที่ห้าแล้วนะคะ ที่เป็นทรง Fendi อันนี้ความเก๋ของเขาคือมีตาด้วย น่ารัก <laughs> ว่าอันนี้สายก็จะเป็นสายหนังเรียบเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ คือแบบชอบอ่ะ คือแบบน่ารักมากนะคะ แล้วก็งานดีมากนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนังสวิปเนาะ น่ารัก Fendi สองใบ ทำไมต้องมีสองใบไม่เข้าใจสีดำเหมือนกัน คือเป็นความชอบส่วนตัวจริงๆว่าตอนที่ได้ลองใช้ใบแรกเนี่ยที่เป็นตัวหมุดเนี่ยก็คือปรากฏว่าชอบมากนะคะก็เลย ซื้อใบต่อๆไปตามมาแต่ว่าใบหมุดเนี่ยจะเป็นสีแดงแต่ว่าอันนี้ก็เลยซื้อเป็นสีดำนะคะกลายเป็นว่าวันนี้เอ่อไม่ใช่วันนี้คือที่ฟ้าได้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นดำเกือบหมดเห็นไหม เป็นดำเกือบหมดเลยเห็นไหมนี่กี่ใบเนี่ย อันนี้ยังไม่รวมแบบ <laughs> ยังไม่รวมเอ่อ Balenciaga Style นะที่เป็นสีดำคือฟ้าจะก็ก็จะแบบเลือกโทนสีกระเป๋าประมาณนี้เนาะไม่สีดำก็สีแบบสี taupe สีอะไรอย่างนี้ถ้าไม่งั้นก็จะโดดไปแดงเลยนะคะก็นานๆจะมีสีชมพูแซมมาทับไฟแต่ว่ายอมรับว่าสีชมพูนี้เป็นชมพูที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วก็พอขึ้นกล้องเห็นไหมสวยจริงๆ เห็นไหม ตอนนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะอย่าลืมว่า ร้าน Baby Bee Handbag นะคะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ The Mall งามวงวานนะคะจัดบูธอยู่ร้านชั้นล่างเลยนะคะก็ไปดูกันได้ไปเลือกชมกันได้นะคะมีไปจนถึงวันที่สิบสองเลยซึ่ง วันเสาร์นี้ใช่ไหมวันเสาร์นี้วันที่เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยลากยาวไปเนี่ยจะเป็นวันหยุดเพื่อนๆก็ไปช็อปกันได้นะคะอันนี้คือ ย้ำว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับทางร้านทั้งสิ้นทุกใบที่อยู่ในคลิปนี้ฟ้าเสียเงินซื้อเองล้วนๆนะคะแต่ว่าด้วยความชอบก็เลยเอามาโปรโมทกันนะคะให้เพื่อนได้อ่าให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้โปรดีๆแล้วก็เข้าไปสอบถามทางร้านได้นะคะคลิปนี้ก็หมดแล้วนะคะอันนี้ก็คือเหมือนแบบมาทำให้ดูเฉพาะของร้านนี้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีกระเป๋าอะไรก็เดี๋ยวต้องติดตามชมเนาะเพราะว่าฟ้าเป็นคนที่มีกระเป๋าเยอะมากอะคือถ้าใครไปติดตามฟ้าทาง Facebook หรือ Instagram เนี่ยจะเห็นเลยว่า กระเป๋าที่เห็นอันเนี้ย ประมาณ เป็นประมาณหนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนเจ็ด <laughs> ของเท่าที่มีคือมีเยอะจริงๆอ่ะเยอะจริงๆบอกได้เลยว่าเยอะมากนะคะแล้วก็คือเป็นคนเป็นนักสะสมมาเอาง่ายๆนะคะก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าฟ้าจะมาเปิดกรุกระเป๋าที่เหลือให้ดูเรื่อยๆแล้วก็ทยอยให้ดูเรื่อยๆแล้วก็มาเปิด What's in my bag เล่นๆกันประจำเดือนนะว่าเดือนนี้ใบกระเป๋าใบไหนที่ขึ้นแท่นเป็นใบโปรดของฟ้านะคะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่ subscribe มากๆเลยนะคะก็ฟ้าเป็นมือใหม่เนาะเอ่อถ้ามีคอมเมนต์ติชมอะไรก็เมนไว้ที่ด้านล่างนะคะเอ่อถ้าใครอยากจะให้ฟ้าทำเรื่องอะไรก็เมนไว้ที่ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะคะก็ทุกอย่างที่ฟ้าทำเป็นความชอบส่วนตัวทั้งสิ้นนะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย